วันนี้เราอยู่ที่ไหนครับ
อยู่ที่ ไดโนเสาร์
วันนี้เราอยู่ที่พิพิธภัณฑ์ธรณีวิทยา พุนพินจังหวัดสุราษฎร์ธานีนะครับผม
เอ๊ะ เฮ้ยทำอะไร
เดี๋ยวพาเพื่อนๆไปชม
มันน่ามีช้างเว้ย
พิพิธภัณฑ์กันนะครับว่ามีอะไรน่าสนใจกันบ้างนะครับผม
มันน่าไปดูช้างเร็ว
อะไรนะ
ไปดูดิ
ไหน
นั่นน่ะ
คืออะไรโอ้
มันคือช้าง
เฮ้ยสเตโกดอน
Elephant
สเตโกดอนเหรอมันเป็นบรรพบุรุษของช้างลูก ใช่ไหม
มานั่งมานี่เร็ว
ฮะ
ถ้าช้างอันนี้มาไปจากประเทศตรงนี้ Elephant
นี่ไง ใช่
ใช่
สเตโกดอนนะครับเป็นช้างดึกดำบรรพ์ที่มีลักษณะใกล้เคียงกับช้างเอเชียในปัจจุบันมากที่สุดแต่มีขนาดใหญ่กว่าพบครั้งแรกในภาคใต้
ใช่
เมื่อปีพ.ศ. 2521 นะครับ ที่ไหนเอ่ยที่ถ้ำวังกล้วยอำเภอทุ่งว่าจังหวัดสตูล
พันห้าดูข้าง 1,500
ครับ
ดูดิช้างอยู่ที่ธงเทพ
อันนี้ข้างบนนี้นะครับน้ำนายเรียกว่า ช้างเอเชียจะมีขนาดเล็กกว่าช้างแอฟริกามีลักษณะลำตัวอ้วนกลมหัวใหญ่ใช่ไหม
อันนี้ช้างอังกฤษ
ส่วนอันนี้คือช้างแอฟริกาลำตัวสูง 3.5 เมตรถึง 4 เมตรน้ำหนัก5-6 ตันโหใหญ่มากน้ำนายสามารถพบได้ทั่วไปในทุกส่วนของทวีปแอฟริกา
ใช่
โอ้เดี๋ยวไปดูกันต่อ
ห้าดูดิ
ครับ
นี่นายแมมมอธ
อ๋อแมมมอธนะครับนี่แมมมอธแมมมอธนะครับจะ ประมาณ1,200,000 ปีก่อนนะครับ
นี่แมมมอธ
ใช่จะเป็นแมมมอธ
อันนี้ช้าง
อันนี้ครับก็คือจะเป็นบรรพบุรุษของช้างเลยน้ำนาย
อันนี้แมมมอธอันนี้ช้าง นี่ช้างอันนี้แมมมอธ
ใช่
ใช่ไหม
เนี่ยเขาเรียกว่าอันนี้ครับเรียกว่าช้างดึกดำบรรพ์
ถ่ายรูปกันครับน้ำนาย
โอเค
หนึ่งสองสาม หนึ่งสองสาม โอเคครับโอเค
น้ำนายมีอะไรบ้างที่ฟันดิซี่ครับฟันไดโนเสาร์ครับน้ำนาย
โห เยอะมาก
หายไปไหนกันแล้ว อ้าว พ่อหนุ่มน้ำนายหายไปได้ยังไง พี่เข้ามาอยู่นี่ หายไปไหนกันแล้วอ่ะ พ่อหนุ่ม น้ำนายได้ยินแม่ไหม
เฮ้ยนาย เฮ้ยนี่เราอยู่ที่ไหนกันเนี่ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย นี่เรามาอยู่ที่นี่ได้ไงครับน้ำนาย โอ้นี่มันคืออะไรเนี่ย อ๋อนี่มันบอกยุคต่างๆนี่น้ำนายเนี่ย มันโลกของเราสมัยก่อนครับน้ำนายเนี่ย
มีช้างด้วย
ไหนอุ้ย นี่เป็นไดโนเสาร์ด้วย
มีช้างด้วยอ่ะทุกคน
ใช่ใช่ใช่ นี่เราหลุดมาใน ยุค กำเนิดของโลกนะครับน้ำนายเนี่ย
ดูดิช้าง
โอ้
เราเจอแมมมอธสองตัว
โห ไหน
นั่นน่ะ
ไดโนเสาร์ด้วยไหม
ไม่น่ามีช้างด้วย ดูดิมีช้าง
โอ้นี่มัน เฮ้ยช้างอะไรอะน้ำนายดูดิ เฮ้ย ดูสิ โอ้นี่ช้างโบราณสูญพันธุ์ไปแล้ว ตั้งแต่ก่อนประวัติศาสตร์เลยครับน้ำนาย อันนี้ก็แรด มีลิง นี่ไงมีเจ้าคอยาวด้วยครับนาย เฮ้ย
น่าไปเลย
เฮ้ย
มีเสือ
ฮะ โอ้
ตอนนี้คุณกำลังบินอยู่ในจักรวาล
เห็นไหม โอ้ โอ
ที่กว้างใหญ่ที่สุด
้ ว้าว
ศูนย์กลาง
นี่คือโลกครับน้ำนาย
จักรวาลประกอบด้วยกาแล็กซีจำนวนมากมายมหาศาลและระบบสุริยะเป็นเพียงหนึ่งในจักรวาลอันกว้างใหญ่แห่ง
ว้าว โอ้ เห็นไหมอันนี้คือโลกเรานี่น้ำนายอยู่ในโลกใบนี้นะครับ นี่เห็นไหม
ระบบสุริยะประกอบไปด้วยดวงอาทิตย์ ดาวเคราะห์ดวงจันทร์บริวาร ดาวเคราะห์แคระดาวเคราะห์น้อย
เห็นไหมดาวเยอะแยะเลยดาวเยอะแยะเลยเห็นไหม
ดาวหาง
นี่น้ำนายอยู่ในนี้นะครับน้ำนายอยู่ตอนนี้น้ำนายอยู่ในโลกใบนี้อยู่ เห็นไหม ใช่ไหม โลกอะไรก็ในแกนโลก
เขาเอาออกได้เหรอ
ใช่
แม่ขออุ้มหน่อย
ไม่ต้องกลัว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 
นะ
เออ
เอานะ
โอ้ยทำไมอ่ะ
เอานะไปแล้ว
ฮะ
เอานะไปไหน
โอ้
ไม่เอาอะขออยากอุ้มมา
ทำไมอะลูก
เอาไปเลยค่ะเอาไป
ไม่ต้องอุ้มหรอก โอ้ โอ้ เห็นไหม โอ้ ลูกตัวเห็นไหม
สีเนี่ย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 สี
จุดกำเนิดของโลกนะครับ เป็นการเปลี่ยนแปลงของโลกมาถึงยุคปัจจุบันนะครับอยู่น้ำนาย
บัวยักษ์
อันนี้คือโลกที่เราอยู่นะครับน้ำนายเห็นไหม ไป ปีที่แล้ว อันนี้175 ปี อายุ250 ล้านปี โอ้ เมื่อก่อนแผ่นดินนี่ไม่เยอะเลยนะครับเพื่อนๆแผ่นดินนิดเดียวเอง ใช่ น้ำโอ้ย
เฮ้ยก้อนหินเยอะ
ใช่น้ำนายครับอันนี้จะเป็นไม้กลายเป็นหินนะครับผม นี่ครับอันนี้ครับที่มาก็คือว่าเป็นซากดึกดำบรรพ์ของพืชประเภทหนึ่งนะครับเกิดขึ้นจากท่อนไม้ที่ถูกฝังกลบอยู่ใต้ดิน ในสภาพที่ ขาดออกซิเจนนะครับทำให้เนื้อไม้เนี่ยไม่เน่าไม่เปื่อยจนทำให้ท่อนไม้
แข็งแรงมากแข็งเหมือนหินเลยอะ
ที่เป็น
ยกไม่ไหวเว้ย
ยกไม่ไหวเลยนะหนักมาก
ทำให้เนื้อไม้นะครับที่เป็นสารอินทรีย์นะครับผม
หนักจริง
เปลี่ยนไปเป็นหินนะครับผมโอ
หินย้ักษ์
อันนี้ เป็นล้านปีน้ำนายเนี่ยจากต้นไม้นะครับกลายเป็นหินไปเลยเห็นไหม โอ้
อันนี้อะไรเนี่ยหอยกาบเหรอ
อันนี้หอยกาบคู่ โพซิ โดโนเมีย
ระวังบาดมือนะลูก
ในหินโคลนอ๋อหินกาบคู่ในหินโคลนนะครับเห็นไหม
เฮ้ยอันนี้
นี่ไงเป็นกาบหอยอยู่ในหินเลยนะครับ โอ้ อันนี้ครับ
เฮ้ยมีหอย
ใช่แม่ในนี้ครับจะพบร่องรอย หอยกาบคู่นะครับผมซึ่งเป็นสิ่งมีชีวิตในดึกดำบรรพ์นะครับในยุค คอบอนิฟอรัสนะครับผม
อันนี้อ่ะ
อายุประมาณ355ถึง300 ล้านปีโอ้
มันห้าแล้วตรงนี้อ่ะ
นานมากมาก ครับผม อันนี้ครับ ดูสิอันนี้คือแพคิโอพอดในหินโคลน พบที่จังหวัดชุมพรนะครับผม คือตัวนี้ครับจะมีรูปร่างคล้ายหอยแต่มีเปลือกสองฝานะครับผม อันนี้ครับอายุก็ประมาณ270ถึง300 ล้านปีนะครับน้ำนาย โอ้ เห็นไหม
อันนี้หอยไหมน้ำนาย
ไม่ใช่ใช่นี่มีหอยเหมือนกัน เห็นไหม อันนี้จะเป็นหอยกาบคู่เหมือนกันนะครับผมอยู่ในโคลนนะครับ
อันนี้ก้อนหินยักษ์
ใช่
อันนี้ก้อนหินยักษ์
นะครับที่นี่ครับผมก็จะมี หินนะครับที่ทางพิพิธภัณฑ์นะครับค้นพบนะครับที่ว่ามี
มีเว้ยมันน่ามีอันนี้เว้ย
ซากของ ของพวกหอยที่สะสมอยู่เป็นแบบหลายร้อยล้านปีนะครับ จะเป็น
นี่น่ะ
สิ่งมีชีวิตที่อยู่ในหินนะครับ เนี่ยเขาจะเอามานำมาแสดงนะครับไว้นะครับจะมีเยอะแยะมากมายเลย
คุณน่ามีเว้ยเฮ้ย
ใช่ห้ามจับครับห้ามจับดูได้ห้ามจับครับผม
เฮ้ย
เฮ้ยคืออะไรนี่ดูดิ
ฮะ
ทำไมใสๆกันนะ
คืออะไรเนี่ยเกลือ
โอ้ยหินเกลือ มันคือหินเกลือนะครับเพื่อนๆหินเกลือ ที่มาของจังหวัดชัยภูมินะครับผมใช้ในอุตสาหกรรมเคมีปุ๋ยอุตสาหกรรมฟอกหนังนะครับ
เขาบอกเขาแตก
วัสดุ สำหรับการรักษาความเย็นนะครับผมโอ้อันนี้ก็เป็นเกลือหินนะครับ เกลือหินน้ำมันนี่คือเกลือหินนะครับโอ้ เฮ้ยอันนี้มันคืออะไรทำไมมีหินก้อนเล็กๆอยู่ข้างในจริง อันนี้คือหินสวดมนต์ โอ้เป็นวัสดุ ผมสร้างทางนะครับหรือคันดินของเขื่อน และหินประดับอ๋อมันจะมีตัวหินอยู่ด้านในด้วยนะครับผมอันนี้ครับ นี่จะเป็นหินต่างๆนะครับห้ามเขานะครับ ไป
อุ้ย
ครับผมอันนี้หินชนวนหรือหินกาบนะครับน้องนาย
อันนี้หินปอบ
หินอะไรจะมันมีเป็นเกล็ดอันนี้จะเป็น วัสดุผม ทำหินประดับนะครับ มันจะมีความระยิบระยับอยู่ข้างในด้วยเห็นไหมสวยนะอันเนี้ย โอ้อันนี้ครับที่สุดเลยครับอันนี้คือหินอ่อนน้ำนายครับหินอ่อนนะครับที่ใช้ปูพื้นบ้านได้ด้วยนะครับอันนี้ครับเป็นหินอ่อนนะครับ หินอ่อนจากในธรรมชาติเลย
นี่หินเข้ม
ใช่ไปพาเพื่อนๆไปดูมุมอื่นดีนะครับ โอ้
ตรงนี้มันคือ
ตรงนี้ก็จะเป็นเรือกอและนะครับน้ำนาย เรือกอและเนี่ยก็จะเป็น เรือประมงท้องถิ่นของภาคใต้ตอนล่างนะครับผม นะครับเป็นเรือ กอและนะครับเป็นเรือประมง ท้องถิ่นเลย ของภาคใต้ตอนล่างของประเทศไทยนะครับ สวยมากมากเลยนะครับลวดลายสวยงามสีสันนะครับ จัดจ้านมากเลย
มา
ครับผม
ดูนี่นะ
น้ำนายจะขี่เรือใช่ไหม เรือกอแร่เช่นกันครับ ฮะอ๋อนู่นกระมังเฮ้ย ฝนรั่วหรือเปล่าอ๋อใช่ครับ ฝนรั่ว ก็ต้องใช้กระมัง
ฮะ เฮ้ยปลา
ครับผม
เฮ้ย
มีปลาด้วยเหรอปลาโอ้ เอา ปลาด้วย เฮ้ยจับปลาใส่บังเร็วเอาเร็วเอาจิ เอาจิ
เดี๋ยวว่า
เราที่โซน5นะครับลำดับหินทุกวันนี้นะครับ หินภูเขาไฟหินแกรนิตตะกอน ควอเทอร์นารีกลุ่ม ทุ่งใหญ่กลุ่มหินชัยบุรีกลุ่มหินราชบุรีกลุ่มหินแก่งกระจานกลุ่มหินทองผาภูมิกลุ่มหินทุ่งสงกลุ่มหินตะลุเตานะครับผม อ๋อ อันนี้คือ กลุ่มหินราชบุรีนะครับผมกลุ่มหินปูนสีเทา
เอา
มากเลยนะครับ โอ้นี่มีอะไรบ้างครับนาย อันนี้เป็น หมึกโบราณนะครับ
ถ้านี่ดูหน้าดูนี่ดีมีกระจก
อะไรเนี่ย นี่ไหมมันมีหมึกอยู่ในหินน่ะ ไม่ ดูสิ นี่ครับเดี๋ยวนะนี่ไงนี่ไงนี่ไงเห็นไหม นี่ตรงนี้เห็นไหมเห็นไหมเป็นหมึกเห็นไหมหมึกอยู่ในหินเนี่ยเห็นไหม เห็นปลาหมึกอ่ะ
มันวิ่งอยู่เหรอ
แค่เป็นปลาหมึกที่อยู่ในหินนะครับ โอ้
ห้า
อันนี้จะเป็น นั่นนะครับอันนี้เป็นแมงดาทะเลครับที่อยู่ในหินอยู่ที่ แมงดาทะเลเราเห็นไหม เห็นอ๋อนั่นไงนั่นไงนั่นไงเห็นไหมครับเพื่อนๆนี่เห็นไหมจะเป็นแมงดาทะเลนะครับที่อยู่ในหินนะครับผม
เฮ้ยจง ใช่
อ๋อเห็นไหมเห็นชัดมากนะครับอันนี้ครับผม อะไรอันนี้คือ หอยงวงช้างอ๋อนี่ไง หอยเนี่ยครับน้ำลายเนี่ยเห็นไหมเห็นหอยไหม นี่ไงหอย นี่ไงนี่ไงครับนี่ไงนี่ก็ชี้ดอกสอนนะ
น่ามีกระจกด้วย
ครับผม อันนี้อะไรอ่ะ แพคิโพพอด คืออะไรหอยเช่นกันนะครับ
ไง
นี่คืออะไรเนี่ย อ๋อ อันนี้ เพราะว่า นักธรณีวิทยามีเครื่องมือสำรวจอะไรบ้างที่เขา ใช้ในการสำรวจมีอะไรบ้างเอ่ย มีเหล็กสกัดเห็นไหมเหล็กสกัดนี่เห็นไหมสกัดหินแล้วก็มีแปรงปัดเห็นไหมพอเจอแล้วก็จะปัด ใช่ไหม ส่วนอันนี้ก็จะเป็นที่ส่งพระอ๋อไม่ใช่ก็คือ ไว้ส่งดูเนื้อนะครับ
น่าดูดิ
เนื้อหิน นี่นะครับแล้วก็ขวดหยดกรดนะครับผม แล้วก็จะมีเข็มทิศนี่ เครื่องรับสัญญาณ GPS นะครับผมอ๋อสมัยก่อนก็ใช้แบบนี้นะครับ นี่ส่วนอันนี้คือค้อนธรณีเห็นไหม นี่ไงค้อนนะครับโอ้โหอันใหญ่มาก ส่วนอันนี้คือจะเป็นแผนที่นะครับผม นี่ สมุดสนาม จะเป็นกล้องถ่ายรูป
มันขอน้องอุ้มหน่อย
อันนี้จะเป็นหมวกนะครับ
มันขอน้องอุ้มหน่อย
หมวกนิรภัยนะครับผม หรือนายมีแค่ธาตุ
ตั้งแต่ตื่นเช้าขึ้นมาจนถึงเวลาเข้านอน มนุษย์ล้วนอาศัยสิ่งต่างๆที่มีแร่เป็นวัตถุดิบทั้งสิ้น
เห็นไหม
ได้แก่ ยาสีฟัน ยานพาหนะ อุปกรณ์การสื่อสาร
คืออะไรอ่ะ
จับบัวเลยอย่าจับนะลูกอย่าจับนะห้ามจับ
เครื่องใช้ภายในบ้านและสำนักงาน และอีกหลายๆสิ่ง
สวยไหมลูกสวยไหม
ทรัพยากรแร่เป็นสิ่งที่เกิดขึ้นเองตามธรรมชาติ
สวยนะ
โดยเฉพาะกระบวนการทางธรณีวิทยา ซึ่งเกิดภายในโลกและไม่อยู่โลก
แม่
ประเทศไทยมีทรัพยากรแร่ค่อนข้างหลากหลาย
แม่
นี่แร่ต่าง
ไม่สนใจเลย
แร่และหิน เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่เป็นพื้นฐานสำคัญใน
เดี๋ยวจับดูจับดูอย่างเดียว
ๆว่า
การดำเนินชีวิต
มีแร่โบราณ
No
มาตั้งแต่ยุคสมัย
นะครับผมที่ใช้ที่น้อง ใช้ใน
แปรงฟัน
การนำแร่มาใช้ประโยชน์นั้น
อยู่ในแปรงฟันนะครับผมอยู่ในยาสีฟันนะครับเพื่อนๆ
มีมาตั้งแต่เริ่มวิวัฒนาการของมนุษย์แล้ว โดยระยะแรกจะใช้ประโยชน์จากแร่และหินตรงๆเพียงไม่กี่ชนิ
สวยอ่ะนะอย่าไปจับนะลูกเนี่ย สวยจังเลย
เพื่อการอุปโภคบริโภค
อย่าจับอย่าจับอย่าจับเขาบอกห้ามจับ
และทำเครื่องใช้สอยต่างๆที่จำเป็น
บอส
สำหรับการดำรงชีวิตเท่านั้น
หัวที่เขาทำอะไรข้อมือนะ
คุณพ่อ
เช่น ทำเกลือสินเธาว์จากเกลือหิน
ได้ดิชีเชอ
เครื่องมืออาวุธหิน ถ้วยชามเครื่องปั้นดินเผา ต่อมาการใช้ประโยชน์จากแร่ค่อยๆเพิ่มและทวีความซับซ้อนขึ้น ตามพัฒนาการของเทคโนโลยีปัจจุบัน ทรัพยากรแร่ยิ่งทวีความสำคัญต่อการดำรงชีวิตของมนุษย์ขึ้นตามลำดับ เป็นวัตถุดิบต้นน้ำสำหรับสินค้าอุปโภคบริโภค
อืม
ที่อยู่อาศัย
น่าจะทาสีจัง
ยารักษาโรค
ห้ามจับห้ามจับครับ
เนี่ย
และสิ่งอำนวยความสะดวกต่างๆเกือบทุกชนิดในชีวิตประจำวัน
จะทาสีอ่ะ ดูดีเขาทาสี
จากแร่เป็นทรัพยากรธรรมชาติที่ใช้แล้วหมดไป
นะคะทาสีสวยไหม
ไม่สามารถสร้างทดแทนได้
นะคะทาสีสวยมาก
จึงจำเป็นต้องวางแผนและบริหารจัดการที่ดี
โอ้ นี่อะไรอ๋อดีบุก
ไม่เอาผมไม่อยาก
การทำเหมืองแร่ดีบุกอันนี้เห็นไหมเขาทำกันดูสิ ว้าว เห็นไหม ทำเหมืองแร่ดีบุกกันเห็นไหมมีดีบุกอยู่ข้างในด้วยเห็นไหมเนี่ยกว่าเขาจะได้มามันก็ต้องร่อนแบบนี้ เขาเรียกว่าเรียงร่อนแร่นี่คือเรียงร่อนแร่นะครับ นี่เราที่ไหนเนี่ยโอ้ย เราอยู่ภูเก็ตนี่นะนาย โอ้ อ้าวแล้วเรามาถึงภูเก็ตแล้วครับเพื่อนๆใช่หรือเปล่า อ่ะชนแก้วหน่อย Cheers Cheers
อร่อยมากครับ
อร่อยมากเลยเหรอชาอร่อยมากเลยนะครับเพื่อนๆ น้องนายขายชาเหรอ
โอเคครับ
อาจารย์ร้อนสองแก้ว
ดูนี่ครับ
โอ้น้ำนายรถตุ๊กๆด้วยครับโอ้ เดี๋ยวรถตุ๊กกันดีกว่าน้ำนายขับรถตุ๊กครับเดี๋ยวพ่อนั่งเห็นไหมน้องขับไหม น้ำนายขับรถตุ๊กนะครับเพื่อนๆอ่ะนี่ขับนี่ขับตรงนี้ครับ
โอ้ยหอยอยากขับตรงนี้
นี่ไงน้องขับตรงโน้น
หอยอยากนั่งตรงนี้
อ๋ออยากนั่งอ๋อนั่งเฉยๆแล้วโอเคงั้นพ่อขับนะโอเค
มาครับไปเลยครับ
โอเคน้ำนายจะไปไหนครับ
จะไปเที่ยวทะเลครับ
โอเค พ่อขับเลยนะเอาเลยนะ
ไป ไปทะเลครับ
เอาไปทะเลเหรอโอเคได้ครับ โอเค ทะเลนะโอเคครับ เราก็ไปทะเลนะครับเพื่อนๆ โอ้ถึงแล้ว โอ
ไปอีกครับ
เคลงครับผม ไปลง
ขอบคุณครับ
โอเคครับ
ช่วยด้วยครับ ถ้ามันสูงอ่ะ
เอ
ปกติมันสูงนะ
อ๋อเป็นภาพวาดเกี่ยวกับการประกวดวาดภาพนะครับ เกี่ยวกับ ธรณีวิทยานะครับผมที่ได้รางวัลมานะครับเยอะแยะมากมายเลย โอ้ อันนี้เป็น ธรณีพิบัติไทยนะครับผม
ดูเขาดิ
ใช่ครับเห็นไหมมีแผ่นดินไหวที่สุดในโลกก็คือที่ไหนเนี่ย
พันห้าเขาขับแล้วก็น้ำท่วมเลย
ฮะ อันนี้แผ่นดินไหวใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ ก็จะเกิดที่วอลดิเวียนะครับ ประเทศชิลีนะครับอ๋อแผ่นดินไหวที่สุดในโลกนะครับ ตอนนั้นเนี่ยจะมี ขนาด จะมีผู้เสียชีวิตทั้งหมด 6,000 คนเลยนะครับผมโอ้ แล้วก็อันนี้สึนามิที่ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เลยนะครับ เกิดที่มหาสมุทรอินเดียวันที่ 26 ธันวาคม 2547 นะครับผม มีผู้เสียชีวิตทั้งหมดถึง 280,000 คนนะครับผมแรงมากนะตอนนั้นสึนามินะครับรวมทั้งประเทศไทยด้วยนะครับผม และมานี้อุทกภัยร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์เกิดที่ประเทศจีนตอนกลางนะครับ เดือนกรกฎาคมถึงเดือนพฤศจิกา 2474 นะครับผม มีผู้เสียชีวิต
เย้
โอ้2,500,000 ถึง 3,700,000 คนเลยนะครับผม โอ้เยอะมากเลยอะ น้ำนาย
มันน่าดูนี่
ส่วนอันนี้ดินถล่ม ร้ายแรงที่สุดในประวัติศาสตร์นะครับผม เกิดที่ประเทศจีนนะครับ 16 ธันวา 2463 คนตายแสนคนนะครับผม
มันห้า
อันนี้ หลุม ยุบในเมือง ที่ใหญ่ที่สุดในโลกนะครับ เป็นหลุมยุบในเมืองเลยนะครับ เป็นแผ่นดินทรุดลงมานะครับ ใหญ่ที่สุดในโลกก็คือประเทศ เมืองโกเตมาลาซิตี้ประเทศโกเตมาลา วันที่ 30 พฤษภาคม 2553 นะครับ
ห้าในทีวี
2557แผ่นดินไหวที่เชียงราย
ที่มี
เฮ้ย
แล้วก็โอซะไม่ได้มีโอนด้วย
แผ่นดินไหวใช่ อันนี้เห็นไหม อันนี้เสียหายพื้นที่ โอ้ เฮ้ย
จังหวัดเชียงใหม่
โอ้ พอแล้ว เฮ้ยเฮ้ยทำไมแผ่นดินไหวแล้ว เฮ้ย เฮ้ย โอ้ เฮ้ย เฮ้ยโอ้โอ้แผ่นดินไหวแล้วเฮ้ย เฮ้ย โอ้ โอ้
อันนี้ไหว
เฮ้ย เฮ้ย โอ้ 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 โอ้ย โอ้ข้างในไหวไหม โอ้ ตัว
กลัวมาก
ข้างในก่อน
ลมแรงมากโห น่า ดูดิดูเขาขับรถ
เห็นไหม ใช่อันนี้คือสึนามินะครับน้ำนายเป็นคลื่นยักษ์เนี่ย พัดขึ้นมาบนชายฝั่งเลยอ่ะตอนนั้นน่ะน้ำนายตอนนั้นน้ำนายยังไม่เกิดเลยนะครับ
ดูดิ ดูดิน้ำท่วม
ใช่มีน้ำท่วม มหาอุทกภัยในประเทศไทยนะครับ2554นะครับน้ำท่วมใหญ่มากนะครับตอนนั้น นี่พระบรมธาตุไชยานะ
เดี๋ยวตอนหน้า
เป็นพระบรมธาตุไชยานะครับ
ช้าง
ไม่ช้าอยู่ตรงนี้ใช่ไหม
ช้างเว้ยอุ้ยช้างน่ารัก
ช้าง โอ้ช้างน่ารัก โอ้ วะวะวะ
เดี๋ยว
เป็นสวนโมกนะครับเนี่ย สวนโมกลารามสุราษฎร์ธานีไม่ต้องออกทางไหน ว่ากันครับอ๋อนี่ประตูนี่ไง พระพุทธรูป เฮ้ย
เปิดดู
ฮะฮะ ที่ไหน พระว่าพระ พระก่อนใช่ ไปทางออก เฮ้ย เฮ้ยเฮ้ยให้เรา เฮ้ยเฮ้ยโอ้ นี่ไงในที่สุดเราก็หาทางออกจะได้ครับต้นนาย โอ้ไปกันดีกว่าครับโอ้ เฮ้ย โอ้ โอ้ โหนาย เราเจอทางออกแล้วครับโอ้ยตายแล้วเราขับหลงมาอยู่ที่ไหนมาตั้งนาน โอ
เราไปหลงอ้ยู่ในเมืองไดโนเสาร์ใช่ไหม แม่เราหลงยุคใช่ไหม
ใช่
นายหลงยุคใช่ไหมลูก ใช่ไหม
โอ
นายหลงยุคไปยุค้ไดโนเสาร์ใช่เปล่า
ในที่สุดเราก็หาทางออกกันเจอนะครับน้องนาย โอ้นึกว่าไม่ได้กลับใช่แล้ว
นายกลัวไหม นายหลงไปยุคไดโนเสาร์อ่ะ
วัว
กลัวหรือเปล่า
กลัวมันเสียงดัง
น้องนาย
ฝากเพื่อนๆ
ช่วยกดไลค์กดแชร์
โอ้ย
กดติดตามกำลังใจให้น้ำนายด้วยนะครับขอบคุณครับจะห้องออกแล้ว
ใช่เจอทางออกแล้วโอ้ เกือบไปได้กลับบ้านซะแล้วน้องนาย
มันแรง